เริ่มวางแผนเกษียณกับความสุขของคุณในวัย 30 นะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่เอประกันชีวิต อยากจะมาชวนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนเกษียณกันตั้งแต่ตอนยังอายุแค่ 30 นี่แหละครับ การวางแผนเกษียณไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่เราจะคิดกันแต่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังเกี่ยวข้องกับความสุขและความพึงพอใจในชีวิตของเรา เริ่มต้นนะครับด้วยการสร้างวิสัยทัศน์ของชีวิตการเกษียณกันก่อนนะครับ คุณคิดว่าชีวิตในวัยเกษียณของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างครับ มีความฝันที่คุณอยากไปมีสถานที่ที่คุณอยากไปไหม จากนั้นเรามาวางแผนกันนะครับ เริ่มจากการลงทุน การออมเงิน การทำประกันบำนาญนะครับ การทำประกันสะสมทรัพย์ เพื่อที่เราได้มีเงินก้อน หรือว่าเงินบำนาญเป็นในช่วงที่เราเกษียณอายุ หรือเราจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตเอาเราของเราในช่วงนี้อย่างไรบ้างนะครับ เพื่อให้เตรียมความพร้อมสู่การมีอิสรภาพทางการเงิน ได้เกษียณได้ไวตามช่วงเวลาที่เราต้องการนะครับ เราต้องมีแผนที่ดีนะครับ เพื่อให้เรามั่นใจว่าช่วงเวลาของเกษียณของเรานั้นจะเป็นไปตามเป้าหมาย และเป็นไปได้อย่างที่เราจินตนาการและก็สร้างวิสัยทัศน์เอาไว้ นอกจากเรื่องอิสรภาพทางการเงินแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่าลืมนะครับ สุขภาพกาย สุขภาพใจก็เป็นสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งสำคัญในการวางแผนเกษียณอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าการที่เรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ เราก็จะมีคุณภาพชีวิตหลังเกษียณที่ดีด้วยเช่นกัน สุดท้ายนะครับ อย่าลืมสนุกไปกับการวางแผนเกษียณนะครับ มันคือการเริ่มต้นสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ความสดใสในอนาคตนะครับ พี่เอพร้อมที่จะเป็นเพื่อนคู่ควรในการวางแผนเกษียณของคุณอยู่เสมอนะครับ มาเริ่มต้นวางแผนและสร้างชีวิตที่ดีไปด้วยกันเถอะครับ สนใจรายละเอียดจิ้มลิงก์ที่โปรไฟล์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ